สวัสดีครับ ผมสมเกียรติ ชินธรรมมิตร์ครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Wealth Management System Limited ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ด้านการบริหารการเงินในเมืองไทย ผมจบจากคณะบริหารธุรกิจครับ ปี 1985 เข้าใจว่าเรียนปี 1982 ฮะ แล้วจบปี 1985 ผมจบสาขาการเงินจากคณะบริหารธุรกิจครับ รุ่นเขาเรียกรุ่นผมว่ารุ่น R22 ฮะ ครับโอ้ตอนที่ผม เรียนตอนนั้นเนี่ยตอนที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยผมเลือกเรียน ผมตั้งใจมาเรียนที่นิด้าเลย เพราะผมต้องการมาเรียนสาขาการเงินที่นิด้า ตอนนั้นเนี่ยผมศรัทธาในอาจารย์หลายท่านมากเลย อาจารย์ท่านมีชื่อเสียงมากเลยฮะสมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มารวย อาจารย์วีรวัฒน์อาจารย์ธนง อาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลย เพราะนั้นผมศรัทธาในอาจารย์พวกนี้มากฮะแล้วผมก็เลยมาเรียนนิด้าแล้วก็ผมก็ได้ยินชื่อเสียงของนิด้าอยู่แล้วนะก็ไม่ยากเลยที่ผมสมัครที่นี่ที่แรกเลยฮะ พอหลังจากที่ผมจบสาขาการเงินเนี่ยผมก็ไปอยู่ซิตี้แบงก์ผมอยู่ซิตี้แบงก์10 ปี ผมเป็น trainee ผมเป็นตำแหน่งสุดท้ายผมเป็น treasurer และผมเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาการลงทุนทั้งหมดของซิตี้แบงก์ฮะ ตอนปี 1995 แล้วผมก็ออกจากซิตี้แบงก์ หลังจากนั้นผมก็มาตั้งบริษัทของผมเอง ตอนนี้ทำซอฟต์แวร์ด้านการเงิน และก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านผ่านความเสี่ยงฮะ ซอฟต์แวร์ด้านการเงินของเราชื่อว่าโบนันซ่าตอนนี้มีคนใช้ระบบของเราเนี่ย บริหารเงินในเมืองไทยอยู่ 2.5 ล้านล้านบาท เป็นซอฟต์แวร์ที่มี Market Share สูงสุด ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ แล้ววันนี้จะมีกองเชียร์มาหลายคน <laughs> เขาก็จะมาที่งานนี้ด้วย ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกละอายใจเล็กๆอยู่เหมือนกัน ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรให้นิด้าน้อยมากเลย แต่นิด้าก็ยังกรุณาอยู่นะฮะ ผมคิดว่าจะต้องเป็นเราเรียกว่า professional best จงเป็นมืออาชีพที่ดีที่สุด การที่เป็นมืออาชีพที่ดีที่สุดหมายถึง ต้องเป็นในความหมายของพวกเราเนี่ยเราหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบาน ผู้รู้ก็คือว่ารู้ลึกรู้จริงในวิชาชีพของตัวเองที่เลือก ตื่นก็คือตื่นจากการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา เพราะวิทยาการสมัยใหม่นี้เปลี่ยนเร็ว ผู้เบิกบานคือเบิกบานจากการเป็นผู้ให้ แล้วก็คืนกลับสู่สังคม คำว่าเป็นการที่เป็นมืออาชีพที่ดีที่สุดเนี่ยหนีไม่พ้นต้องมีจริยธรรม และคุณธรรมอยู่ในวิชาชีพของตัวเอง ผมคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จงเป็น professional best หรือจงเป็นมืออาชีพที่ดีที่สุดใน field ที่คุณเลือก ขอบคุณครับ ยินดีครับ